สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับวันนี้ครับจะชวนคุณผู้ชมมาตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาลของคุณผู้ชมโดยการใช้แอปพลิเคชันหมอพร้อมครับอันดับแรกก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอพร้อมมาทำการล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับจากนั้นฮะคุณผู้ชมมาดูในส่วนที่เขียนว่าประวัติการรักษาครับผมแตะเข้าไปที่ประวัติการรักษาตรงนี้ครับผมแถบสีเหลืองนี้เนาะจากนั้นเราจะเจอกับทั้งหมด 4 เมนูด้วยกันครับโดยเมนูสีเหลืองที่เขียนว่ายืนยันตัวตนเพื่อเข้าถึงประวัติการรักษาตรงนี้ครับผมเป็นอัปเดตล่าสุดของหมอพร้อมแอปพลิเคชันแต่เรายังไม่ได้พูดถึงกันนะครับเราจะมาพูดถึงกันในส่วนของสิทธิการรักษาและประกันครับผมเฉพาะบริษัทประกันที่เข้าร่วมโครงการนะฮะเราแตะเข้าไปดูตรงนี้ได้เลยครับจากนั้นฮะคุณผู้ชมมาแตะที่คำว่าฉันได้อ่านและยินยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขทั้งหมดแล้วแตะที่คำว่ายอมรับเลยนะครับผมจากนั้นฮะเราก็จะเจอกับประกันอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมที่เกี่ยวกับสิทธิการรักษาพยาบาลของเราที่มีอยู่ตรงนี้ครับก็จะมีอยู่โตเกียวมารีนไทยประกันชีวิตไทยสมุทรเมืองไทย FWAIA หรืออื่นๆเช่น กรุงเทพประกันชีวิต Prudential ประกันชีวิตที่กำลังจะมีอีกไม่นานนี้นะครับผมส่วนตัวผมน่ะไม่พบข้อมูลสิทธิ์ครับโครงการอยู่ระหว่างนำร่องหากท่านไม่พบสิทธิ์สามารถตรวจสอบเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านได้เลยนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้าสิทธิการรักษาพวกนี้เฉพาะบริษัทประกันที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมตรวจสอบสิทธิ์ฮะหลังจากทำประกันเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้ว่าคุณผู้ชมมีสิทธิ์ในการใช้ตรงนี้หรือไม่นะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ